สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับก็ยังจับตาดูกันอยู่นะครับว่าอิสราเอลเนี่ยจะล้างแค้นคืนอิหร่านหรือเปล่านะครับหลังจากที่ถูกอิหร่านนะถล่มด้วยขีปนาวุธนะครับกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบลูกนะครับ ใส่ กรุงเทลอาวีฟนะครับของอิสราเอลและอีกหลายแห่งนะก็เรียกว่าสร้างความโกรธแค้นให้กับนะอิสราเอลนะครับ ก็มาดูข่าวแปลต่างประเทศชิงนะครับว่าอิหร่านเนี่ยมีอะไรดีนะครับ อิหร่านข่มขู่อิสราเอลด้วยอาวุธลับใหม่หรือไม่นะครับถ้า IDF พุ่งเป้าหมายสิ่งอำนวยความสะดวกนิวเคลียร์ในการโจมตีล้างแค้นอิหร่านมีหนึ่งแผนข้อมูลที่เป็นความลับของพวกเขาจนกว่าจะมีความจำเป็นต้องใช้มันเตหะรานนะครับจะเผยอาวุธปริศนาใหม่เทคโนโลยีกลาโหมใหม่ที่จะถูกใช้ต่ออิสราเอลถ้าหากพวกเขาโต้ตอบเอาคืน เทคโนโลยีใหม่นี้นะครับอาจจะสามารถเป็นอาวุธนิวเคลียร์ลับหรือไม่อิหร่านนะครับจะเผยเทคโนโลยีทางกลาโหมใหม่ถ้าหากอิสราเอลโจมตีตามข้อมูลนะครับของสำนักข่าวเมอร์ บรรดาเจ้าหน้าที่ของอิหร่านนะครับได้บอกใบ้อีกหนึ่งอาวุธลับที่ถูกพัฒนาโดยเตหะรานบรรดารายงานต่างๆก่อนหน้านี้นะครับได้คาดเดาว่าเตหะรานได้ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์ใต้ดิน แถลงการนะครับของเจ้าหน้าที่นะอิหร่านนะออกมาภายหลังบรรดารายงานต่างๆนะครับของการทดสอบนิวเคลียร์ได้ปรากฏออกมา รายงานต่างๆนะครับกำลังออกมาจากอิหร่านและที่อื่นๆระบุเตหะรานนะครับกำลังยกระดับขีดความสามารถการป้องปรามของพวกเขา ไอ อาร์ จี ซี นะครับได้เผยขีปนาวุธใหม่ในช่วงระหว่างปฏิบัติการคำมั่นสัญญาที่แท้จริงสองในวันที่หนึ่งตุลาคม อิหร่านนะครับได้ปลดปล่อยขีปนาวุธเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดแฟตตาสองของพวกเขาขณะที่พวกเขาได้ยิงซันโวหนึ่งนะครับต่ออิสราเอล การโจมตีของ ไอ อาร์ จี ซี นะครับได้ตามมาจากบรรดาการสังหารนะครับของเหล่าผู้นำระดับสูงจากฮามาสและเฮซบอลเลาะห์นะของทางอิสราเอล อิสมาอิลฮานิเยฮัสซันนัสลาเลาะและอับบาสนะครับ นิวพอลุชชัยนะครับ ได้ตกเป็นเป้าหมายนะครับโดยอิสราเอล อิหร่านนะครับได้พุ่งเป้าหมายนะบรรดาฐานทัพทางทหารของอิสราเอลและศูนย์บัญชาการใหญ่มอสซาดต่างๆในการโจมตีขีปนาวุธของพวกเขานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอิหร่านได้กล่าวว่าไม่มีนะบรรดาที่ตั้งพลเรือนเนี่ยได้ถูกตกเป็นเป้าหมาย ในปฏิบัติการคำมั่นสัญญาที่แท้จริงสองอิหร่านนะครับเน้นย้ำความสำเร็จของปฏิบัติการคำมั่นสัญญาที่แท้จริงสองนั้นด้วยความแม่นยำต่อการโจมตีต่างๆมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็เป็นที่การคาดการคาดเดานะว่าอิหร่านเนี่ยมีอาวุธลับหรือเปล่า นะเพราะว่าอิหร่านข่มขู่อิสราเอลนะครับว่าถ้า IDF เนี่ยพุ่งเป้าหมายนะสิ่งอำนวยความสะดวกนิวเคลียร์ในการโจมตีล้างแค้นเนี่ย อิหร่านจะเอาคืนนะครับ แล้วก็จะมีอาวุธปริศนาอะไรหรือเปล่า ซึ่งตามการคาดการณ์ก็มันจะเป็นอาวุธนิวเคลียร์หรือเปล่านะที่ทดลองใต้ดินเนี่ยที่ก่อนหน้านี้ได้ทำคลิปอธิบายให้ฟังนะครับว่ามันมีแรงสั่นสะเทือนต่างๆเนี่ยถูกจับวัดได้นะครับ ใกล้ๆโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นะครับของทางด้านอิหร่านเนี่ย มันจะเป็นอาวุธลับของอิหร่านหรือเปล่าในรอบนี้ นั่นคืออาวุธนิวเคลียร์นะครับ มันต้องติดตามดูนะครับ เพราะว่าการโจมตีล็อกสองเนี่ยด้วยขีปนาวุธเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดของอิหร่านนะครับ มันสามารถเจาะโดมนะของอิสราเอลได้ ถ้ามีอาวุธนิวเคลียร์ด้วย แล้วติดในขีปนาวุธเร็วเหนือเสียงยิ่งยวดเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าเข้าข่ายอันตรายทีเดียวนะครับ ที่อิสราเอลเนี่ย ต้องนำมาคิดคำนวณนะครับ ก่อนที่จะโจมตีล้างแค้นอิหร่านนะครับ ติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ